วันนี้เราจะพาทุกคนขึ้นรถต๊อกๆไปจกโคนขุดไหลบัว ว้าว เดินยากว่ะ
บรรยากาศแต่เนี่ยคือสุดแล้วนะ
อ๋อ
เนี่ย โชว์ผลงาน
โอ้ยเจ๋ง
2 3 4
จอมพรานพระนครนะครับ
ได้ไหม
เปลือกมันฝาดอุ้ย
ไปแล้วข้างหลังบ้านปะ
ความอยากล้วนๆคนบ้าอะไรกินมะนาวเล่นวะ ไปเลย
วันนี้เรา collab กับช่องจอมพรานพระนครนะทุกคนอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่
เดี๋ยววันนี้จะพาเบียร์ไปเก็บไหลบัวนะครับ พอดีมาจากกรุงเทพอยากกินนะเดี๋ยวจะเก็บไปตำส้มตำกัน
จะบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกัน เปิด skill ใหม่อีกแล้ว skill ของเขานี่เปิดได้ตลอดเลย เป็นเด็กที่ไม่เคยทำอะไรเลย เดี๋ยวจะไปดูกันว่าวันนี้เราจะรอดไหม
ไปจกโคลนขุดไหลบัวกัน
เขาอ่ะจะจมโคลนหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
กลัวจะจมโคลน
น้ำไม่ลึกน้ำไม่ลึก
น้ำไม่ลึก
แค่มิดหัว
แค่มิดหัว
เออ
หัวกี้นะ
หัวเข้าหัวเข้า
หัวเขา
เออ
ไปเดี๋ยวเราไปรอชมกันทุกคนไปเลย
โอเค
ติดตามได้ที่ไหน
ก็ TikTok ครับช่องจอมพรานพระนครนะครับ
เป็นช่องเกี่ยวกับอะไร
ก็หาผึ้งหาของป่าทั่วไปครับผม ก็เป็นแบบวิถีชีวิตเหมือนแบบว่าวิถีชีวิตบ้านๆนะครับในแบบในเมืองหลวงอย่างเงี้ยครับ
ปกติกี้หาอยู่แถวไหน
ก็ในเมืองหลวงเลย
อยู่ในกรุงเทพเลยนะ
แล้วก็จะมีออกใช่ก็จะมีออกไปนอกพื้นที่บ้างครับแถวสมุทรปราการแถวกรุงเทพปริมณฑลนะครับ
ติดต่อได้ปะพอดีที่บ้านมีผึ้งอ่ะ
อ๋อได้ก็ทักมาที่ช่อง TikTok ได้เลยครับ หรือมาเม้นไว้เดี๋ยวผมก็มีรับงานแบบเอาออกให้ตามแบบชุมชนบ้างแล้วก็ตามพวกที่เขาต้องการความช่วยเหลือนะครับตามชุมชนนะหลักๆก็เป็นแบบนี้ครับ ครับ
อ่ะถ้าเกิดใครสนใจนะอย่าลืมเข้าไปได้
ที่ TikTok ช่อง
ครับ จอมพรานพระนครนะครับ พบกันที่ช่องครับมีคลิปตีผึ้งมีอะไรก็หรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับการหาผึ้งหรือการหาของป่าอะไรก็ลองสอบถามเข้ามาได้ครับถ้ามีอะไรแนะนำได้ผมก็จะแนะนำให้ครับ
ใช่
มันจะหักไหมเธอ
เออว่ะ เฉียวเหมือนกันไม้คือดีดแล้วนะตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วนะ
จะไปรอดไหมเนี่ยขนาดเกียร์ยังไม่รู้เกียร์ไหนเป็นเกียร์
ถอยหลัง
เดี๋ยวมาให้ก่อน
ไหนเลย <laughs> ขี่ได้ใช่ไหม
ได้ไหม
ไม่ได้ขี่มากี่ปีแล้ว
จะไม่พาลงบึงใช่ไหม
ตามใจอะเดี๋ยวเขาจะมอไซค์ตามตูด โอ้ยมันเก่งว่ะมันติดรถติดนะ
โอ้ยสตาร์ทได้วะ
แรงดีอยู่
ถอยหลังนะนี่ถอยรถถอยลง
ไปลงต่อฮะ
ถอยหลัง
โอ้โห
เออเก่งว่ะ มันอยากไปด้วยว่ะเจ็บตูดว่ะ
เสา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 
ไป
เนี่ย
ตกใจอ่ะ กล่าวว่าเผื่อมันพ้นแล้วนะ
มั่นใจแล้วก็โอเค
รู้ยังว่าทำไมเขาถึงเรียกรถต๊อกต๊อก
อยากขึ้น
<laughs>
แกฟังเลยนะ
เร็วปะเนี่ย
เล่นสนุกเร็วไง
เล่น
เออ
ไป
อ่ะ
ไปไป
จับหน่อยจับหน่อย ไอ้
ไปเลย
โอ้โห ไปไว้ไว้ไว้
รอดไหม
อีกหน่อยตีลังกาอยู่ข้างนะ
แค่ขึ้นรถก็สนุกแล้วนะเนี่ย
ไม่ได้ขี่นานอ่ะ
ไม่ได้ขี่นานแล้ว
ยังไหวอยู่ใช่ไหมยังพอใช่ไหม
เนี่ยโค้งตรงนี้เลยโค้งตรงนี้เลย ได้อยู่ได้อยู่ ถึงแล้วนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงระบบเบรก ABS ไหม
โอ้
เข้าโค้งแบบ
กลัวตกแล้วนอนมากเลย โอ้สุดยอด
ประสบการณ์นี้หาไม่ได้ง่ายๆนะ
ใช่แต่อยากขับแล้วอ่ะ
ไม่ได้
เขาจะอยากได้หัวหน้าเรา
อันนี้คือที่ที่เราจะมาเก็บไหลบัวกันนะทุกคนนี่เลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไปกันไปกัน
เห็น
โคลนตมบ้าง เราต้องถอดรองเท้าไว้ข้างบนนี้ใช่ไหม
ใช่
ไม่มีชุดเปลี่ยนนะใส่กางเกง
ดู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 ก็ถอดเสื้อละมันคนแก้ผ้าละ
ไป
ไปลงไป กี่ไปทางเลี่ยงเมืองแล้วทางเลี่ยงเมืองมันไม่มีหนามไง
เอาล่างมา
อันนี้เราเดินลงไปได้เลยนะทุกคน
ลึกไหมอ่ะ
แต่ว่ารอกี้ก่อนให้กี้นำทาง
กี้นำทางใช่ไหม ต้องผูกกำมังไว้ด้วย แต่กำมังจะจมเหรอ
เดี๋ยวกำลังจะหาย
เดี๋ยวกันมันจะได้ลอยตามเราไปไง
อ๋อ
มาผู้เชี่ยวชาญไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วลงไปโดดโดดโดดจมโดดจม
เดี๋ยว มันจะลื่นนะดิ
อ่า
เดินยากว่ะ เดินยากว่ะ
ดูดูดูเบา
มาได้ไหม
มาได้ไหม
ว้า
ไม่ได้แล้วดู
อุ้ย
ไปช่วยน้องถอด บอกแล้วต้องถอดรองเท้า
เขายิ่งเดินมันยิ่งจมลงไปอ่ะ
เราต้องเดินเร็ว
ต้องเดินเร็วๆ ไปเร็ว
ไปเร็วไปเร็ววิ่งลงแล้ววิ่งลงแล้ววิ่ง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 เหนื่อยเหนื่อยเปล่าระวังหอยนะระวังเหยียบหอยอุ้ย
มันพันเข้าไปหมดแล้ว
เราไม่เดินมาที่โล่งๆแล้วอุ้ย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 
ๆมาฝักบัวนะ
ฝักบัวนะ กินได้
กินได้
เดี๋ยวอยากมาลองกัน ดินแข็งมากเลย
จะถึง
อันนี้น่าจะไหลใหญ่
นะ
มันกว่าจะถึงอ่ะ
เนี่ย ดูใบมันจะหันไปอย่างนี้ได้ไหม แล้วก็ดูล้วงไปโคนอ่ะอะไรแบบนี้ตั้งต้นมันตั้งขึ้นมานี้เนี่ยตั้งอย่างนี้ไหมเราดูเราเอาไอ้ตรงที่มัน
อ่า
หันไปอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ล้วง มันจะมีอยู่เส้นเดียวที่
โอ้
ขาดนะเจ้านะ
ยาว
ขาดหัวซะหน่อย
มันดินมันเหนียวจัดนะ
มันเหนียวตอนนี้มันเหนียว
ไม่ไร
เนี่ยอันนี้ได้ละ ค่อยๆดึงถ้าดินมันเหนียว หรือไม่ก็เอามืองัด ลอกไปเลยลอกตาม
ลอกตามโคนไปเลยใช่ไหม
อ๋อเราตามคน
นี่ขาดเนี้ยขาดหัว หัวมันจะขาดแต่เนี่ยคือสุดแล้วนะ
โอ้โ
อ๋อ
เนี่ย
ห
แต่นี่คือกินได้แล้ว
นี่
นี่อ่อนโอเค
ขาวจั๊วเลย
อืม
เนี่ยถ้าดึงออกมาสมบูรณ์มันก็จะเป็นแบบที่
เนี่ยอันนี้อ่อนๆอ๋อ
ดึงออกมา อย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยคือสมบูรณ์เลย
มันดูยังไงว่ามันสมบูรณ์
เมื่อเดือนจะมีหัวเนี้ยหัวเนี้ยคือที่จะเป็นต้น
มีหัว อ๋อ
อันนี้คือหัวคือที่มันฝังอยู่ข้างล่างใช่ปะ
ขึ้นมาใหม่เป็นแบบเนี้ย ใช่เนี่ยแล้วมันจะเป็นต้นขึ้นมางี้พอเป็นต้นมานี้ไอ้ตรงเนี้ย
อ๋อ
ก็จะพุ่งมาเป็นไหลต่อ
ไอ้แหยมใครอยากได้ดอกบัว
ไปดิ
เธอจะทำร้ายเขาที่ลูกคอเหรอ
โอ้ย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 
ทำไมทุลักทุเลจังเรา
เลยอันนู้นอันใหญ่ นู่นป่าดูน
โอ
อันนั้นแหละสมบูรณ์เลย
้ โหไกลจังเอ้ยยาวจัง
เนี่ยดูใบเหมือนหันหน้ามางี้ไหม ล้วงเข้าไปมันจะมีแขนงอะเอาแขนงที่มันอยู่เฉียงอย่างเงี้ย ไปทางนี้ลองล้วงไปดูล้วงไปตรงโคนเอาคำ
อ่ะ ลอง จับลูดลงไปเลยนะ
ฮะ
อุ้ยอยู่ไหนวะ
เห็นไหมเนี่ยอ่ะ
เออ
เนี่ยเองต้องขุดมาทางฝั่งนี้
นี่แต่ว่ามันหันหัวไปทางนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้คือไหลไปทางนี้
อ๋อมันจะไหลไปทางนี้
เรา ใช่ เราต้องตัดไอ้โคนฝั่งนี้ออกก่อน
เดี๋ยวอยู่ไหนวะ
เห็นไหมแต่ดินมันแข็ง <laughs> ดินมันแข็งไหม
ดินมันเหนียวเหนียวแข็งๆแต่มันมีสองเส้นนะ
ใช่ใช่อันนั้นซื้อเส้นเล็กมันไม่เป็นไรเอาเราเส้นใหญ่
เราเอาเส้นนี้ใช่ปะ
ใช่เส้นเล็กมันก็กินได้แหละ
ใช่ไหม โอ้โหแม่งดินแม่งโคตรเหนียว
เห็นไหม
อ๋อแต่เราก็ต้องเลาะดินออก
อันนี้เส้นเล็กนี่คือเส้นเล็กแต่ก็งามนะอันเนี้ยอ่ะมุกอ่ะ นี่อันนี้เส้นเล็กที่ดึงออกมา
โอ้
นี่
นี่คือเส้นเล็กนะเฮ้ยเหมือนพยาธิเลย
เดี๋ยว
อันนี้ใส่อันนี้ไว้ ต่อไปเส้นใหญ่
เส้นใหญ่แหละไล่ตามเลยขุดไล่ตามไปนะดึงโคนแล้วขุดไล่ตามไปนะ
นี่นะคะ
แล้วก็มือช้อนใต้ล่างไหลแล้วก็ขุดดินแง่ๆดิ
โอ๊ย มันต้องดึงโคนใช่ปะ
ดึงระเบานะ น่าจะขุดได้นะอันนี้มันเหมือนตื้นๆเลย ถ้าออกมาก็จะใหญ่มากเลย
ออกมาสิ
เห็นไหมค่อยๆค่อยๆไล่ไป
ทางนู้นได้อีกแล้ว
หมาคือแบบดึงเอาดึงเอาเลยอะ
อันนั้นระดับปรมาจารย์
เราว่าแบบต้นเดียวอยู่เลยอะ
มืออาชีพ
เดี๋ยวเราต้องเอาให้ได้
นี่ใช้แรงนะ ไม่ได้ใช้สมอง
เดี๋ยว หาก่อน
<laughs> ม้วนแผ่นดินแล้ว
โอ้โห อ๋อ คือกี้แบบเอามือซ้อน
อุ๊ย หัก
อันเนี้ย ซ้อนขี้โคลนขึ้นมา
อ้าวหัก
เนี่ยสุดเลยได้แล้ว
ได้แล้ว
โอ้ยเจ๋ง
ปูเบลเลอร์เลย
ได้
เฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะ
มันมีหัวไปต่อนะไหลไปต่อด้วยอันนี้กินได้แล้ว อู้
โอ้
กระบังโคก
<laughs>
ใจเย็นเลย
โอ้แล้วอันนี้คือแบบอันใหญ่มากดูดิ
ใช่
นี่แหละ
วันนี้เราจะกินส้มตำอย่างอร่อยอร่อย
อันนี้คือออกที่มันหัวมานี่อ่อนมากนะเนี่ย
อันนี้ก็กินได้ใช่ไหม
ใช่คืออ่อนเลยอันเนี้ยคือมันจะไป มันจะต่ออันนี้ไปขึ้นไปต้นนึงละ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย โอเคอันนี้เราไม่เอานะอันนี้เราทิ้งกินไม่ได้
อ๋อก้านดำๆคือกินไม่ได้
ใช่
โอ้ยน้ำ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 
นี่
เบียร์มานี่ใบเบียร์จะไปเหยียบตรงหัวมันเดี๋ยวหัก ข้าง
ข้าง
ล้วงเข้าไป
จับไล่ไล่ไล่ไปใช่ไหม
เห็นไหมที่มันโค้งอ่ะดูใบก็ได้ใบหันหน้าไปนู้นไหม
อ๋อ
เราเอาไหลทางนี้ออกก่อนเนี่ยไหลทางโคนตัดออกเลยเด็ดออกเลย
อ่า
เอามือช้อนก็ค่อยงัดขึ้นมา
อ๋อโอเค
ค่อยๆงัดขี้โคลนออกอ่ะ
ไม่ต้องดึงนะ
โอ้ดินแข็ง
ใช่ดินมันเหนียวมากเลย
ไหนแข็งไหม
อืม
เหนียวแข็ง
เบียร์จับไป ค่อยๆไล่ไปยก
เออ
เราขุดดินมาแล้วลองดึงดิกันนะ เบียร์ลองดึงเนี่ยมันไหลไหม
ไหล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 
ค่อยๆค่อยๆดึงเนี้ยอันนี้ออกดี
เออเออ
ค่อยๆดึงนะ ค่อยๆค่
โอ้ยไหลดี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 
อยๆค่อยๆอย่าช้าไหลดีแต่มันจะขาด
โอ้
ยาวด้วยอันเนี้ย
ยาว ยาวมาก
ไหนโชว์ผลงาน
เฮ้ย
โอ้
อ๋อเนี่ย
ขุดออกมาได้อย่างนี้เลย สุดยอด
ยาวเป็นเมตรอ่ะยาวเป็นเมตร
นั่นเข้าไปแล้วนะ
หุยอันใหญ่มากเลย
นี
เราแค่นี้
ว้าว
่
เด็ดหัวทิ้งเลยพี่เอาแค่นี้
เด็ดรากทิ้ง
อ่ะหัวนี่อาเคยทิ้งเลยใช่ไหม
ใช่
เอารากทิ้ง
อ่า
นี่เดี๋ยวเราไปดูน้องด้วย ว่าน้องได้ไหม
นะ เปล่างมได้ยังนะโจ๊ก
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย ขาอ่อนนะ
ข้าว ใบเม็ดข้าว
ไม่ครับ
เป็นนะโจ๊ก
โอ้ตกใจเลยเต่าอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไปบอกนะเจ๊ว่าปิงกัด
เหมือนปิง
เนี่ยนอนเนี่ย
อันนี้ก็คือกำลังเลาะอยู่
หนูจะไปรัก
เลาะไหลอยู่
นี่อันเล็กทางนี้ทางนี้
ไปทางนี้มาทางนี้หันหน้ามาทางนี้
นี่ไปทางกล้องนี่ทางนี้หันนะหันนะ
เลาะมาทางนี้
จะจมอยู่แล้วค่ะ
น้องบอกน้ำถึงคางแล้วค่ะ
ดูเนี่ยเนี่ย
จมตีนหนู
โอ้ยขาดไปแล้ว
จงตีนหนู
มันขาดไปแล้วเนี่ย ไอ้ตีนเขา
อันนั้นไม่ใช่ไหลบัวอันนั้นตีน
อันนั้นตีนขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วอันนี้ขึ้นแล้ว
ดึงขึ้นมา
เหนื่อยวะนี่น้ำ
เล่นน้ำเหนื่อย
มาแล้วเปล่า
ไปอ่ะ
โอ้โหขาดหน่อยเนี่ย
ได้ไหม
ขาดหน่อย เนี่ยขาดหัวหน่อยเนี่ย้
โอ ยเกือบแล้วเกือบสุดแล้ว
เนี่ยตัง ขาดหน่อยเนี่ย
โอ้ไหนเชิญหน่อยเชิญหน่อย
เนี่ย
โอ้โห ไม่เป็นไรนิดเดียว โอ้ยนี่
เอาได้ยัง
อันกำลังสวยเลย
เอาเปาไม่ต้องไปถึงนอนแค่ตรงนี้พอเปาแล้วมันแก่ ให้เปาอยู่ไหนนะ
ล้อสายไหนไปล่ะ
เนี่ยเอาแค่นี้นี่เอาแค่นี้
ล้อมีสายเปล่า
เอาแค่ตรงนี้อันนี้ไม่เอาแล้ว
อ๋อ
นี่ไม่เอาหรอนะ
มันแก่แล้วลูกเอาแค่นี้
อ๋อ
โอ้ยอด
เหนื่อยวะ
ไป ที่เราได้มาก็คือได้มาประมาณนี้นะทุกคนโห ถือว่าเป็นงานยากนะไม่ใช่งานง่าย เป็นไงเธอได้ไหม่
นี
โอ้ยสุดยอด
อืม
สุดยอด อันนี้เธอลอกเองเลยเหรอ
น้ำตรงนี้ลูก
ใช่
ไม่ใช่รองน้ำหรอกพี่กลัวขามันจะเป็นรอย เดี๋ยวไปบ่นเลย
อืม
หนูปลามา
ไอ้แหยมเจยอยากได้ดอกบัว
นี่พี่สอนงม
อ่ะ
ดอกบัว มันเป็นทุ่งดอกบัวสีชมพูอ่ะทุกคนเขาเรียกอะไรนะทุ่งบัวแดงวะ
ไม่รู้บัวตูมบัวแดงบัวแดงบัวชมพู
ใช่ไหม น้
น้องไปเร็วมาก
องก็คือนอนแล้วก็เอามือใส่ไป
เนี่ยอันนี้สายแยก
แต่ใหญ่นะน่ะ
อันนี้พลิกแผ่นดินเลยนะโจ๊ะ
นี่อันนี้ได้ไหมอ่ะ
ตัวมันขาด
ฮะอันนี้พริกมันดินอะไรโผล่ดินไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยโผล่หน่อยเดียวเนี่ย
นี่
โอ้โห
เนี่ย นี่สายนี่ สายนี่ไปนี่นะ โอ้ยกี้มาช่วยหน่อยเดี๋ยวลอง
ไหนไหน
นี่ทางนี้ทางนี้นี่สั้นมาแล้วนี่
ไหน
ตรงตีนมันนี่
ไหนไหนอ๋อ
ตีนนี่จับนี่อันนี้
ให้น้ำมา
นี่หักไปเลยเสียดาย
น้ำปล่อยเลยอึ๊บผมพลิกแผ่นดินให้
โอ้โห
ถึงขั้นพลิกแผ่นดินหาเลยนะ
เอา น่ะเห็นไหม
โหสุดยอด
หักตรงนี้หักตรงนี้หักตรงนี้ หักห้อง
โอ้โห มือฉมังมาก
โอ้เขาวิ่งข้าอย่างนี้แหละ
นี่ เซียนเมื่อก่อนไม่ได้โม้นะ
นี่เราต้องเอาใบบัวปิดไว้ด้วย
โอ้ยถือว่าเป็นเซียนเลยไง
เมื่อก่อนในบึงกระดานนี่ผมงมวันละ 4-5 กระสอบ
โอ้โห แต่กระสอบเท่านี้นะ
นี่ขนาดไม่ได้โม้
กระสอบเท่านี้ กระสอบลูกเท่านี้ อุ้ยโดนอีกแล้ว
กำลังกระแทกปากอีก
เต็มปากเลยเมื่อกี้ นู้นเห็นแล้ว
เบียร์เหยียบมันดิเบียร์
เบียร์เดินไปใกล้ทีไรคือเหยียบทุกที
ไม่ใช่มันเผื่อถ้าเราเกิดมาเดินมาเหยียบตรงหัวดินมันจะยุบลงไปไง
มีวิธีการสอนจับถือโชว์ด้วยนะ
นี่สาธิตทางการ
อ่ะดิ อ่ะนะ
เยอะๆเนี่ยเบียร์ เอาพี่เอาพี่ เดี๋ยวหาเราได้น้อย
เอายัง
เดี๋ยวก็หาเราได้น้อย
นี่
เอาแบบพอแกงเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
อ่ะนะ
พอละนี่หมดแล้ว
มา 1 2 3 โอ้
เราไปสู่
เธอ
ความ
ไปปะไปปะ
นะ ไปดิ
เธอเขาตัวเตี้ยวะ เธอเป็นคนใจหลังคน
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย
ไม่มีที่จะไม่เอาคืน นี่น้ำเย็นว่ะ
งมแข่งกันมา มาแข่งกันมา
แข่งกันว่าใครจะได้มา
แข่งกันแล้วตอนนี้ แต่คนนู้นเพิ่งงมเป็นเมื่อกี้ เธอไปช่วยเปา แล้วเดี๋ยวเขาถ่วงเวลาทางนี้ไว้เอง กระจับกระจับกระจับ กระจับกระจับกระจับ
หาไม่เจอ อันนั้นคือเขาดึงแล้วแต่อันนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลย
อุ้ยดึงแล้วดึงแล้ว
นี่อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้ทางนี้ ทางนี้เจอไหมเจอไหม
นี่ขึ้นแล้ว
นี่ป่ะนี่ป่ะ ชนะแล้ว
เราก็เจอแต่ขอเวลาหน่อย
อุ้ย สุมหัวกันแล้วตรงนี้
ได้ป่ะ
เป็นไง
ได้อยู่กำลังจกดินให้น้องอยู่
ดูน้องน้องแบบตั้งใจมากเลยตอนนี้
ห้ามแพ้
หัวปั้นนี่ก็
ตรงนู้นได้ไปแล้ว มาแข่งกันที่ความยาว
แข่งกันที่ความยาวนะ
นี่ไง
ให้ช่วยไหมหนู
ดึงอยู่ เขาขุดตำดินมาอยู่
จะขุดถูกลายไหมทำไมสองคนขุดคนละลายกันนะ
เอ้า น้องขุดทางนึง
ทำไมสองคนขุดคนละลายกันนะ
น่าเนาะ
เดี๋ยวทางนี้มันก็ได้นะ
เดี๋ยวแล้วทำไมสองคนขุดคนละลายกัน
ทางนี้มันก็มี
ย้อนสอน มีคนย้อนสอนแล้วหนึ่ง
นี่ ได้แล้ว
ไป
นี่
แล้วก็คือพา
โอ้ยความภาคภูมิใจ
กันหักคนละลาย
แล้วอันนู้นคืออะไรอ่ะ
แต่มันแก่แล้ว
อ๋ออันนี้คือแก่แล้วเหรอ
ใช่
โอ้มันไปไกลอ่ะ
มันกินไม่ได้แล้วมันแก่แล้ว
โอ้
ไม่ต้องเอามันออกมา มันกินไม่ได้
มันเหมือนงูเลย งู งู ไม่ใช่ งู ได้ไหม
อุ้ยขาด
อ้าว ยังไม่ถึงไหนเลย
ขาดเลย
อุ้ยเธอหลอกจับมือเขา
君の虜になってしまえば。
อุ้ย
อืม
เบียร์ได้อันนั้นเหรอเขาได้อันนี้
มันแก่ อันนั้นมันกินไม่ได้มันแก่
นี่
มันแก่แล้ว
สงสัยแล้วชอบของเก๋
สุดยอด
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 สวยอย่างนั้นเลยเนี่ย
เนี่ยที่มานี่คนเป็นไงแล้วไม่เป็นเลย เนี่ยเราต้องใส่ถุงมือด้วยใส่ถุงมือมาผ้านะเราก็จะรูดล้างมันจะเอี่ยม
เราก็จะรูด
ผมน่าจะไม่งงมากี่ปีนะ 7-8 ปีแล้ว
อ๋อมันจะเอี่ยมเลยใช่ไหม
<laughs> ตั้งแต่ไปทำงานเนี่ย
ทีนี้ยังไม่ได้งมมันไปไกลงมได้เงิน
ล้างให้ขาวเลยใช่ไหม
อย่างน้อยยังวันหนึ่งยังไม่ได้เลยก็ฝากด้วยสายด้วยอ่ะ300วันนึงยังไม่ได้เลย300ตื่นนอนไปเก็บผักบุ้งมาแล้ว10 กรัม แล้วก็มงมนี่อีก
โอ้โห
300 400 บาท
โอ้โหนี่
พอผักบุ้งมาใส่บัวก็ฝักบัว
นะตัวนี้มันอวบจังเลยนะ <laughs> ยังอวบ
ฝักบัวแล้วก็ใส่ถุง2 ขีด 10 บาท วิ่งขายโอ้สนุกสนาน อ่อน
เหมือนไส้เดือนเลย
นี่ ถ้ามันจะกินมันจะกินอย่างเงี้ยนะ
เหมือนพยาธิ
เนี่ยอย่างเงี้ยคือแบบที่สุดละอ่อนมากเลยเนี่ย
อย่างนี้คืออร่อยเลยใช่ไหม
ใช่อร่อยหัวยังแหลมอยู่เลยเห็นไหม
โอ้ยหิวข้าวเลย
เหมือนเทียนเลย กรอบเลย
ถึงไหนแล้ว
เลยนะ ฮะทำไมย้อนสอนนะ
เอาเก็บไว้เก็บไว้ พับดอกบัว
นี่ตำส้มต้องอย่างนี้นี่
ไหน
นี่
อ่อนๆนะ
มันอ่อน หักโบ๊ะ
ถ้าอย่างเงี้ยเหมาะกับผัดกับแกงส้มนะ
อ๋อต้องคือแบบเป็นยอดน้อยๆใช่ไหมอ่ะ
ใช่เนี่ย
ที่มันยังอ่อนๆอยู่ยังหัวแหลมๆอยู่อะ
ว้า
ใช่
จะกินแกงส้ม เดี๋ยวดูมือได้สวยทุกคนนะคะ
ไหนขอดูหน่อย
โอ้เอาใช่
เดี๋ยวดูมือได้สวยทุกคนนะคะ
ยางบั
เดี๋ยวจะ
วมันดำ
ต้องไปขัด
นี่มือเรา
เนี่ยถ้าลูกมันได้กินอย่างนี้โอ้โหเจาะเจาะเลยเนี่ยไหมอ่อน
เจาะเลย
อ่อน
ที่จะขายก็ได้เป็นร้อยมั้งนะโชหรือ200แล้วเนี่ย
ได้ที่
ถึงไหมประมาณเท่าไหร่นะโช
เกือบก็เกือบ
จะโชตีราคาดิเนี่ยเดี๋ยวล้างให้เสร็จกัน เดี๋ยวเอาไป
ตีราคาตีราคา
เดี๋ยวไม่กลับไปทำงานแล้วงมไหลบัวนะ
อย่าเลยอย่าเลยแค่วันแรกอย่าเลยเอาอย่าเลยจะคิด
กระจับก็มีเคยกินกระจับไหมนะ
กระจับก็มีเนี่ยไปเดี๋ยวพอ
เนี่ยบ้านนะมีกระจับให้เก็บ
มีเหรอ
ไปงมกระจับกันนะ
มี
กระจับโบกกันเหรอ
กระจับที่มันเป็นเขาควายอ่ะ
กระจับแต่เขาปลูกไว้ในร่องน้ำ
อ๋อกระจับเขาควาย
เอาจับกัน
จริงอ่ะ
เห็นปะเฮ้ยเอาหน่อยเดี๋ยวก็ไปที่บ้านเดี๋ยวมืด
นะกระจับ
แล้วเลาะนี่กันเลาะลาดตระเวน
เฮ้ย
ลองนี่ไปกลับเลย
ใหญ่ๆ เนี่ยนะเลาะฝั่งนี้เข้าฝั่งนู้น
โอ้มืดพอดีดูตะวันนี่
ไม่ใช่เนี่ยฝั่งร่องเนี้ย
ฮะ
ฝั่งร่องตรงนู้นน่ะ
มาล้างเอานี่เอาไปงมกระจับกันเอ้า
ไป
จบเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า
ยังกินอยู่เลย
ทำไม
นะ
โอ้โห ฝั่งนู้นได้แล้วฝั่งนี้ยังได้ยังฮะได้ยังฮะ
กำลังดึงกำลังดึง อุ้ยขาด
ไหน เธอ
แค่นี้
ทำไม มันน้อยลงน้อยลงอ่ะ
มันขาดมันแข็งอ่ะดึงตรงเนี้ย
กี้
เยอะไม่เยอะก็กำมังกระจมแล้วนะ
ปาเดี๋ยวเราไปขึ้นบกกันดีกว่าทุกคนไป
เอากระจับดีกว่า
เออไป
ทำไรล่ะทางเงี้ย
เสริมสวยค่ะ
เสริมสวย
สวยให้บัว
ไอ้นี่ไง
พี่มาช่วยหน่อย
จับกับเขาไม่ได้ดึงกับเขาไม่ได้ <laughs> ทำสิ่งที่ตัวเองถนัดดีกว่าใช่ไหม
โอ้ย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 ใบบัวมันเป็นหนามอ่ะทุกคนจะเห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นหนามอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ระวังระวัง ได้เยอะนะเนี่ย
โอ้โหได้เต็มมังเลย
ดูดิ
มังจะจมแล้วนี่
นะแป๊บลองดึง
ว้าว
ดึง
ว้าว
ได้เยอะมากทุกคน
นะไปนะไปเลย
ว้าว
โอ้โหมาแค่แบบไม่นานเนาะ
ขุดออกเลย
ใช่
แต่มากับเซียนไงดึงเอาดึงเอาเลย ถ้าเกิดมากับไม่เซียนอ่ะมันจะได้ประมาณนี้
ผมจะม้วนอ่ะนะไปผมจะม้วนละ ม้วนมาละ
ไปไหนวะ
สุดละ
นี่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 
นะไปนะไปเลยเดี๋ยวผม
ถ้ามากับไม่เซียนมันจะได้ประมาณนี้
ได้น้อยนึง โอ้ได้อีกแล้ว
ได้นะ
ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
ต้องกดหัวไว้กัน
คนพอ
คนท้อไม่ปล่อยเลยอะ
ดูคนพอ
ใช่ไหม เดี๋ยวผมม้วนนะ
ขุดไม่โคขุด
อ่ะ เดี๋ยวปล่อยเลยเดี๋ยวผมม้วนนะผมงัดเอง
ได้ไหมได้ไหมอันสุดท้าย
ดูสินะ
อันสุดท้ายของวันนี้
เดี๋ยวเจอหลังเอาอีก
<laughs> เจอข้างหลังเอาอีก
โอ้โห เนี่ยแข็ง
น่ะ ไม่โคขุดไม่โคอะไรกันวะ
นี่ใช้แรงทั้งหมดแล้วเนี่ย
โอ้โห
ได้อยู่
เนี่ยไปเอานู้นนะอยากได้นะไอ้นู้นว่าอ่อนจัดเลยนะ ไปไหมเดี๋ยวผมโอนเดินอ้อมมานี้ไปเดี๋ยวเดินอ้อมมานี้ได้
พอแล้วเดี๋ยวไปงมไปจับกัน
ไปเดี๋ยวได้เป็นของไหลนะเดี๋ยวผม
เอามีอันนี้
เราพอมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะเนี่ย
พอได้เดี๋ยวผมเดินอ้อมไป เดี๋ยวผมเดินวนมานี่ป่ะ ม้วนดินเหมือนแยมโลเลย โอ้โห จับ
โอ้ดินแข็งโบกโอ้โห
กดไม่ลง
โดดไม่ลง
ได้ไปกินแค่นี้
เนี่ยมันเห็นได้
ฮะ น่าจะได้แล้วเอ้า
ได้
ผิดทาง
ผิดทาง
ทางที่ขาดนั่นแหละ
ทางที่ขาดนั่นนะคือได้
เขาหลอก
ติดแล้วทางนู้นติดแล้วเราไปทางยากด้วยอ่ะ
ทางนี้
ยังไง
เหนื่อย เหนื่อยมากเลย
อุ้ย
ปวดตีนมากเลยเหนื่อยไหมเหนื่อยนะเพราะว่าเราเดินบนดินโคลนอ่ะมันเหนื่อยอยู่แล้วมันปวดตีนไงแต่สนุกนะ เป็นการทำอะไรใหม่ๆอ่ะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆสนุกมาก
อยู่หน้าคนสนุก
เฮ้ยแต่มันสนุกจริงแต่มันเหนื่อยไง หิวแล้วด้วยตอนนี้
เราไปกันดีกว่า
วันนี้ต้องได้สักเมนูแล้วไหมอ่ะ
ผัดไหลบัวง่ายสุดเลย
ผัดไหลบัวส้มตำอย่างเงี้ยนะทุกคนเราว้าไปอยู่ตรงนู้นเลยได้ปะ
กรอบ
ได้
หายตัว